ที่จะไม่ทุกข์ได้ก็มีอย่างเดียวก็คือนิพพานนะ ทีนี้จะทำให้แจ้งนิพพานได้ก็ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะทำนองนี้นะครับฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ค่อยเข้าใจการปฏิบัติก็ต้องฟังอย่างนี้บ่อยๆจนเข้าใจการปฏิบัติก็คือการประกอบมรรคนั่นเองเริ่มต้นจากมีหัวหน้าวางกรอบอย่างนี้พอวางกรอบแล้วเราก็มาประกอบความเพียรมีสติฝึกนะอย่างนี้อย่างที่พวกเราทำกันนะก็จะได้เข้าสู่หลักทางด้านวิปัสสนา มี สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ แล้วก็สัมมาสตินะทำต่อเนื่องไปก็จะสามารถกำจัดอภิชฌาและโทมนัส ในโลกได้เนี่ยจิตก็จะเป็นสมาธิเนี่ยจากสามก็มาเป็นองค์มรรคสี่ก็คือสมาธิวันที่สามแล้ว มีใครได้บ้างนะก็ดูเอานะ พอได้สมาธิเราก็มาหัดคิดหัดพิจารณาสิ่งต่างๆให้ถูกต้องเป็นสังกัปปะเนี่ยสังกัปปะมีอะไรบ้างก็มีเนกขัมมะหัดคิดที่จะทิ้งจะออกจากสิ่งต่างๆแต่เดิมพวกเรานี่มันคิดแต่จะเอาอยากจะอยู่นานๆไม่อยากพลากจากสิ่งใดๆต่อไปเราก็หัดคิดว่าเออเนี่ยเราต้องพลากจากทุกสิ่งทุกอย่างไป ทุกอย่างมีเวลาจำกัดทั้งนั้นมันเป็นธรรมชาตินะฉะนั้นถ้าเราเห็นถูกต้องมันก็จะได้คิดถูกต้องนะเพราะยังไงเราต้องตายอยู่แล้ว มีคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวสักหน่อยก็ ตายจากกันฉะนั้นเราก็คิดไว้เออวันหนึ่งต้องจากกันก่อนจะจากกันทำยังไงต่อกันได้บ้างก็ว่ากันไปก็เหมือนเรามา อาสมมาตานี้ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็ต้องไปนะก็คือวันที่สามเนี่ยเรามาแล้วเราก็ต้องไปไม่ไปไม่ได้เขาไม่มีข้าวให้กินนะเราก็ต้องไป แต่ว่าตอนอยู่เนี่ยทำอะไรเนี่ยเราต้องมาดูทีนี้ เนี่ยคิดเนกขัมมะนะอย่าไปคิดจะจัดแจงจัดการทุกคน เพราะว่าท้ายที่สุดเราก็จะไม่ได้อยู่จัดแจงจัดการใครให้เราจัดแจงหรือมอบหมายคนอื่นๆให้เรียบร้อยทำพินัยกรรมหรืออื่นๆให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดปัญหานะอย่างนี้ ชีวิตมันมีปัญหาเยอะอยู่แล้วถ้าเราฉลาดจัดการมันก็พอถูไถไปได้นะจะไม่ให้มีปัญหาเลยคงจะไม่ได้ เนกขัมมะสังกัปปะอภยาปาทะสังกัปปะเนี่ยมาเจริญเมตตา เจริญเมตตากับตัวเอง ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองก็คือมาภาวนา อย่าไปโมโหใครเพราะโมโหคนอื่นเนี่ย มันเป็นทุกข์มันเครียดมันไม่สบายนะอย่าไปโมโหใครให้เป็นเพื่อนกับทุกคนอย่างนี้เราจะได้สบายเนี่ยมาเจริญเมตตาเนี่ยพอมีสมาธิเราก็หัดประกอบเข้ามาหัดเจริญกรุณาเนี่ยอวิหิงสาสังกัปปะพวกนี้นะทำนองนี้ส่วนศีลก็คงพอรู้จักอยู่แล้วสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ อันนี้ก็คือเราประกอบมรรคแปดนั่นเองนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ การปฏิบัติธรรมก็มีเท่านี้แหละถ้าพูดถึงเนี่ยจะพูดเป็นธรรมสมถะธรรมวิปัสสนา เจริญศีลสมาธิปัญญาก็ได้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ให้เราเข้าใจกรอบพอเข้าใจกรอบแล้วเราก็ทำอยู่อย่างนี้นะ โลกจะให้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เราต้อง เดินไปนิพพาน